สวัสดีครับ ผมปุ้ยบีกันโซนครับวันนี้ผมมีครับผม นี่เลย ว้าว E&C นะครับผม867นะครับผม ว้าวเป็นไงครับนี่สวยไหม นี่ ว้านี่ครับผม นี่มีลายนี่นะครับ Noveske ด้วยนะครับ ว้าสาวก Noveske นะครับนี่ที่รอคอยครับผมนี่ครับชุดหน้าเป็น M Lock ด้วยนะฮะ ท่อนอกนะครับผมเป็นสีเงินนะฮะ แล้วก็มี gas box ด้วยนะครับผมว้าวเท่ไหมครับ นี่ครับผม นะครับ E&C นะครับผมก็เป็นปืนนะครับของจีนนะครับผมที่ติดตลาดมากตอนนี้นะฮะใครหลายคนก็รออยู่นะครับผมครับนะมาดูกันนะครับว่าความเท่ของมันมีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับศูนย์หลังนะครับเป็นแบบนี่พับได้ว้าวศูนย์หน้าก็ พับได้แกะนี่นิ้วจะฉีกแล้ว <laughs> นี่ฮะ เท่ไหมครับ นี่คันลังนะฮะเหมือนของกิเซลเลยนะครับนี่มี Noveske นะครับดึงมานี่ข้างในก็มี Noveske ครับผม ว้าวเท่มากๆนะครับผม ครับนี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้สำหรับมือใหม่กันด้วยนะครับผมครับขั้นแรกเลยครับผมอันนี้คือตัวปรับพันท้ายนะฮะนี่ถ้าบีบนี้ก็สามารถที่จะปรับพันท้ายได้แต่วิธีการถอดนะฮะก็คือ เนี่ยต้องง้างไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะนี่ไอ้ตรงนี้นะฮะนี่ดึงออกมาแนวนี้นะฮะ แนะนำนะฮะตัวช่วยนะครับผมนี่เลยต้องใช้พวกไขควงหรืออะไรก็ได้ครับผมเสียบไปในรูฮะแล้วดึงออก นี่ ดึงออกนี่นะดูนะดูนะดึงออกท่านี้นะ นี่ดึงออกท่านี้ นี่ท้ายก็สามารถถอดออกมาได้ นี่ นะครับตัวนี้เป็นรุ่นแบตหลังนะฮะต้องใส่แบตทางด้านหลังนะครับผม มานี่อย่างว่านะครับปืนยาวไฟฟ้านะครับยังไงก็ต้องใช้พลังงานเป็นไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นแบตนะครับนาโน 1,300 25C นะครับผมของ Z4 นะฮะใช้ดีมากครับผมโคตรอึดเลยฮะก้อนเล็กแต่ไฟแรงมากนะครับผม ใส่เข้าไปเลยในแกนท้ายนี่ ทีนี้เจ้า 8 ดูอีกที นะครับเจ้า E&C นะครับ867แล้วนะครับผมก็มีแบตข้างในเลยนะครับผมทีนี้ปืนก็พร้อมใช้งานเลยครับปืนอันนี้เป็นปืนยาวนะครับระบบ auto ด้วยนะครับแล้วก็ semi ได้นะครับมาดูสำหรับมือใหม่กันเนาะอันนี้คือ โหมด safe นะครับถ้าเกิดเรา safe อยู่นะครับเหนี่ยวไกมันจะไม่ทำงานฮะอันนี้คือ semi ยิงเทียนัด auto แน่ประมาณนี้นะครับผม และอันนี้นะครับผมนี่คือคันลังนะฮะมีไว้อย่างนี้นะครับผมโชะฝาจะถูกเปิดออกมาแบบนี้ ต่อมานี่คือ hop up นะฮะเป็นระบบ four win ด้วยนะครับผม hop up ก็คือตัวปรับวิถีกระสุนแนวดิ่งนะฮะถ้าเกิดเราใช้ลูกหนักนะฮะลูกก็จะมุดลงนะครับผมนี่ครับปรับเจ้าเฟืองตัวนี้สีน้ำเงินนี้นะครับผม ต่อมา ฝั่งนี้คือตัวรถโบ๊ทนะฮะนี่ปุ่มนี้ถ้าเรากดปุ๊บ แน่ฝาโบ๊ทก็จะถูกปิดอย่างนี้นะครับผมแน่ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูความแรงนะครับผมว่า ความแรงเท่าไหร่นะครับความแรงก็คือความเร็วต้นนะฮะ ว้าวมาดู magazine ก่อน magazine นี้เป็นแบบ P-Max นะครับผมแน่เป็นแบบ P-Max นะฮะเป็นพลาสติกนะครับผม เนี่ยเป็นแม็กโมนะใส่ลูกได้ประมาณ300นัดนะครับผมนี่ครับแม็กโมจะเป็นอย่างนี้นะครับหลักการทำงานคือเมื่อเราใส่ลูกเข้าไปด้านนี้นี่แล้วเราก็ต้องปั่นเฟืองด้านล่างนี่คือเฟืองนะนี่ปั่นแล้วลูกมันก็จะขึ้นมาครับผมนี่ ครับ ปั่น แล้วเราก็สามารถ ใส่เข้าไปโชะ ทีนี้ปืนเราก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับผม นะครับทีนี้เรามาดูนะครับผม ความแรงนะครับหรือว่าความเร็วต้นนะครับหน่วยเป็นฟุตต่อวินาทีนะครับผมครับวัดด้วยลูก 0.20 นะครับเดี๋ยวมาลองแรงเท่าไหร่นะฮะ ความแรงประมาณนี้นะครับผม408 409ประมาณนี้ครับผมครับนี่มาดู แบบ auto เลยนะครับอันนี้ semi นะ auto <laughs> เป็นไงครับผมนี่ครับเจ้า EC นะครับ867นะครับผม เยี่ยมมากเลยเนาะนะครับทุกครั้งนะครับมือใหม่นะครับดูสังเกตนะครับผมทุกครั้งที่เราถอด magazine ออกนะครับมันจะมีลูกคาอยู่ในตัวปืนนะครับประมาณ 4-5 เมตรนะครับผมให้ เอาออกมาด้วยนะฮะเพราะว่าการที่มันจะคาอยู่ในปืนแล้วหยิบมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับให้ยิงเคลียร์ทุกครั้งหลังเลิกใช้นะครับผม นี่ เป็นไงฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โชะนี่ครับผมเป็นไงครับ E&C นะครับผม867นะครับครับ E&C นะครับผมอันนี้เป็นปืนของจีนนะครับผมแต่คุณภาพโคตรเทพภายในนี่เทพมากนะครับผมภายนอกก็โคตรหล่อเลยนี่ชุดหน้านะครับเป็นแบบ M Lock ด้วยนะครับ M Lock นะครับผม สำหรับคนที่ชอบแบบชุดหน้าเบาๆนะนี่อันนี้มีแบบ ยิงลาย Noveske ด้วยนะครับผมนี่ Noveske ครับผมนี่สาวก Noveske นะครับที่รอคอยมาก็ต้องตัวนี้เลยครับผมถ้าใครที่สนใจตัวนี้นะครับเจ้า EC 867นะครับติดต่อมานี่เลยครับผมบีบีกันโซนนะครับผมครับเรามีปืนมากมายนะครับผมมีหลายโมเดลเลยมีมากกว่านี้อีกนะฮะทั้งปืนสั้นปืนยาวระบบอัดแก๊สระบบไฟฟ้ามีหมดนะครับผมครับแล้วก็ถ้าอยากซื้อสินค้าไวๆนะไปที่ Shopee บีบีกันโซนได้ครับผมครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เว็บไซต์บีบีกันโซนนะครับผมเพจบีบีกันโซนนะครับแล้วก็บีบีกันโซน Channel นี่ครับผมถ้าเกิดอยากจะดูสินค้าตัวไหนนะฮะรีวิวก็ทักมาได้บอกได้นะครับว่าอยากดูตัวไหนพิเศษครับเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับผมแล้วก็ วิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ หรือวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ไปดูได้ที่YouTube บีบีกันโซนได้ครับผมครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผมนี่ครับ E&C 867 ครับผม ขอบคุณมากครับบีบีกันโซนครับ